สวัสดีค่ะ พวกเราทีม CKK RETURE ค่ะ ธุรกิจของเรามีชื่อว่าดูแลค่ะ ในแต่ละวันลูกหลานหลายคนต้องเผชิญกับชีวิตที่เต็มไปด้วยความเร่งรีบ งานที่รัดตัวและภารกิจส่วนตัวที่แทบไม่เคยหยุดพัก แต่ในใจลึกๆแล้วสิ่งที่สำคัญที่สุดคือการดูแลคนที่เรารัก โดยเฉพาะคุณพ่อ คุณแม่ หรือผู้สูงอายุในครอบครัว หลายครั้งคุณอาจรู้สึกอยากดูแล อยู่ใกล้ชิด และพาท่านไปโรงพยาบาลด้วยตนเอง แต่ความเป็นจริงกลับเต็มไปด้วยข้อจำกัด จะลางานก็ไม่สะดวก ต้องเสียเวลารอคิวในโรงพยาบาลเป็นชั่วโมง หรือบางครั้งก็จำเป็นต้องฝากให้ท่านเดินทางไปเอง ทั้งที่ในใจเต็มไปด้วยความกังวล ไม่ว่าจะเป็นเรื่องความปลอดภัย ความสะดวกสบาย หรือกลัวว่าท่านจะพลาดการรักษาที่สำคัญไป เราเข้าใจความรู้สึกนี้เป็นอย่างดีค่ะ และนั่นคือเหตุผลที่ทำให้เรามีบริการที่ออกแบบมาเพื่อช่วยแบ่งเบาภาระของลูกหลาน ให้มั่นใจได้ว่าผู้สูงอายุในครอบครัวจะได้รับการดูแล และพาไปพบแพทย์อย่างปลอดภัย สะดวกสบาย และตรงตามนัด โดยที่คุณไม่จำเป็นต้องกังวล หรือลางานเหมือนที่ผ่านมาค่ะ
โดยที่ดูแลไม่ได้มีดีเพียงแค่ชื่อ โดยที่ดูแลนั้นเราจะมีดูแลคาร์และดูแลเฮาส์โดยที่ดูแลคาร์นั้น เราจะมีคนที่เป็นผู้เชี่ยวชาญที่จะคอยดูแลญาติของท่านตั้งแต่รับจนถึงยื่นเอกสาร และจดบันทึกทุกอย่างทุกขั้นตอนในการรักษา และส่งเป็นข้อมูลออนไลน์ไปให้ต่อให้ท่านสามารถใช้ต่อได้เลย และเรายังมีดูแลเฮาส์ที่จะติดตั้งกล้อง AI CCTV ที่จะตรวจจับความผิดปกติ หากมีอะไรผิดปกติเกิดขึ้น ระบบจะทำการแจ้งเตือนในทันที และเรายังมีเตียงอัจฉริยะ และมีหมอนปรับการหายใจ เนื่องจากว่ามีผู้ป่วยบางท่าน หากนอนเป็นเวลานานโดยที่ไม่ขยับตัว อาจจะทำให้เกิดการหยุดหายใจระหว่างการนอนหลับ หรือเกิดแผลกดทับได้นั่นเอง โดยที่ทำให้เรานั้นมี growth opportunity ที่เกี่ยวกับโภชนาการอาหารสุขภาพ และศูนย์กลางการแลกเปลี่ยนเรียนรู้นั่นเอง
และนี่คือ prototype ของพวกเรานะครับ ดูแลคา พวกเรามีแอปพลิเคชันที่ match ความต้องการของผู้ป่วยเมื่อต้องการไปโรงพยาบาล และลูกหลานของท่านอาจจะยังไม่สะดวก เราก็มีบริการรับส่งให้ท่าน โดยมีคนขับรถไปส่งท่านถึงโรงพยาบาลครับ ดูแลเฮาส์ในดูแลเฮาส์พวกเรามีบ้านพักที่มีกล้อง CCTV และพนักงานคอยดูแลตลอดเวลา และมีการบันทึกประวัติการไปโรงพยาบาล การรักษา ประวัติการจ่ายยา รวมถึงประวัติการแพ้ยาของผู้ป่วยด้วยครับ
อย่างแรกเลยนะคะ คือการยกระดับชีวิตของผู้สูงอายุและผู้พิการค่ะ ซึ่งเรานะคะจะดูแลผู้สูงอายุและผู้พิการเป็นอย่างดีทำให้ระดับชีวิตของเขาและคุณภาพชีวิตของเขาดียิ่งขึ้นค่ะ ต่อมานะคะจะเป็นการแบ่งเบาความรับผิดชอบของครอบครัวและสังคมนั่นเองค่ะ เรานะคะจะทำให้การเข้าถึงการดูแลผู้สูงอายุและผู้พิการเนี่ยเข้าถึงได้ง่ายมากยิ่งขึ้นค่ะ และเรานะคะจะเปิดให้คนในชุมชนได้เข้ามาทำงานด้านการดูแลหรือ Care Worker อย่างมีประสิทธิภาพและเป็นมืออาชีพได้นั่นเองค่ะ ไม่เพียงเท่านั้นนะคะ แต่เรายังมีการเสริมสร้างแนวคิด Aging in Place และการสร้างเมืองที่เป็นมิตรต่อผู้สูงอายุด้วยนั่นเองค่ะ และเรานะคะยังจะช่วยเหลือผู้สูงอายุและผู้พิการให้สามารถเข้าถึงบริการด้านสาธารณสุขได้ง่ายมากยิ่งขึ้นด้วยค่ะ สุดท้ายนะคะจะเป็นการเพิ่มความไว้วางใจในการใช้บริการด้านสาธารณสุขของผู้สูงอายุและผู้พิการนั่นเองค่ะ และนี่คือทีมของพวกเราค่ะ
และคลิปวิดีโอนี้ไม่อาจเกิดขึ้นได้เลย หากเราขาดผู้ใหญ่ใจดีอย่าง The Original แผ่นลอกสิวเซียนนั่นเอง และนี่คือหน้าตาของแผ่นลอกสิวเซียนของ The Original นะครับ
แกะไม่ออก
ไม่ออก